เวลา ก่อนนั้นเราเล่นยังไงเพลงนี้มีกลองนำใช่ไหม สามภาษาเนี่ยนะ
กองนำทุกทุกสำเนียง
อันแรกไม่นำนำเฉพาะมอญกับกับจีน อันแรกขึ้นดนตรีเลย ท่อนสองก็ สี่ แปดห้องนะ เพลงที่สองแปดห้องนะครับกลองจะเข้าสองชุดนะแปดห้อง เพลงที่สามก็แปดห้องเหมือนกัน
อ่ะพร้อมค่ะ
พร้อมครับตีขึ้นเลย สองเที่ยวนะ สองเที่ยวนะ ตีตีต่อไปเลยนะไม่หยุดนะไม่หยุด ต่อต่อไปเลย สี่ หก เจ็ดและแปดไป เอาไปถูกแล้วเหรอเที่ยวอ่ะ เที่ยว เอาใหม่ครับ ยังไงดี ขอขอเที่ยวหนึ่งขอมอนเที่ยวหนึ่งอ่ะ ทุลาสอนครับ
มออีกเที่ยวแล้วลงจีนใช่ไหมคะเอ้ยแล้วรอรอจีน
อ่ะพี่นุชว่าอะไรครับ
จะถามว่าเอ่อท่อนมอญเนี่ย พอตอนย้อนเนี่ยต้องรอกลองไหมคะ
ไม่ต้องรอครับเล่นแล้วไม่ต้องรอ
พอดีเมื่อกี้เขาลืมย้อนกันเมื่อกี้เขาลืมย้อน
กองขึ้นเฉพาะตอนหัวอย่างเดียว ก็สองเที่ยวนะครับเล่นสองเที่ยวแต่ว่าถ้าเกิดก่อนที่จะเปลี่ยนเพลงเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนกองไปด้วย
แล้วแล้วตอนตอนจีนนี่ก็คือว่า
ก็เหมือนกันครับ
รอก่อนใช่ไหมคะ
สอง
แล้วก็ตอนย้อน ตอนย้อนก็ไม่ต้อง
สี่ หก แปดเออได้ได้ได้ ประมาณนั้นนะครับ เอาขอขอมอนเที่ยวหนึ่งก็ลาซอนหนึ่งขอเที่ยวเดียวนะครับแล้วรอจังหวะกองแปดห้องนะครับ พร้อม หนึ่งสองสาม ผมลืมผมลืมผมนึกว่าอีกรอบหนึ่ง เอาขอบรรทัดที่หกเลยไอ้สี่เลยสี่เลย ว่าไอ้ซอนซอนมีสองรอบ เอาบรรทัดที่ สี่ลาซอน เอาใหม่ครับครับไม่ตรงครับเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ครับไม่ตรงไม่ตรงเอาใหม่ครับ ขอใหม่ขอใหม่เสียงไม่ตรงกันหนึ่งหนึ่งสองสามลาสอน เอาไงดีอ่ะที่ก็ชิงชิงชับ คือห้องอ่ะชิงตัวแรกอ่ะจะเท่าอันที่สองพอดีลาซอนฟามีโดเรมีเรเร ชิงชิงสับ สี่ หก เจ็ดและแปด โดเรโดเรลาประมาณนี้นะ เอาไงเอาไงดีเอาไงดีเอาชิงเลยนะพร้อมหนึ่งสาม สี่ หก แปดไป ช้าลง ประมาณนี้เดี๋ยวถ้าคิดดีกว่านี้ได้แล้วก็มาเปลี่ยน